ให้เสียงภาษาไทยโดยกูเอง
เงินฉันที่เธอยืมไปเมื่อวาน
ขอยืมยี่สิบนะคืนนะ
จะได้คืนหรือเปล่านะ มึงอยากจะจำได้ ก็อยากรู้เหมือนกันนะ มึงมีเงินซื้ออาหารให้ปลาครับ แต่ไม่มีปัญญาใช้หนี้กูเนี่ยนะ
กูไปขอเข้ามาไง
ชาติหน้ากูไม่ได้เงินคืนหรอก
วันนี้จะมีเพื่อนย้ายเข้ามาใหม่นะนักเรียน ฉันไม่มีเงินกลับบ้านค่ะ
แม่งจะยืมกูอีกแล้วแน่เลย
เบี้ยวหนี้กูเหรอเปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้แทนนะ ขอยืมยี่สิบ
เฮ้ยใจเย็น
นี่มันอะไรกันเนี่ย กูเห็นหนังสือโป๊ใต้เกมด้วยล่ะ กูจะบอกเพื่อน
ชิบหายละ หลังจากนั้นทุกคนก็ว่าผมหื่นกาม
เฮ้ยโรคจิตมา มันจะต่อยตูดหรือเปล่าวะ
ที่ผมซุกหนังสือโป๊ไว้ใต้เกรเธอคนนั้นเป็นคนบอกให้ทุกคนเขาโกรธผมเพราะว่าผมทวงหนี้เขาบ่อยเกินไป
กินให้อิ่มนะ
เอาบักโรคจิตมาทำอะไรแถวนี้ มาทวงหนี้มึงไง
พรุ่งนี้
อีกแล้ว เฮ้ยห้าบาทกูอะ
บาทพ่อง ฉันขออีกยี่สิบได้ไหม
เอ๋ยี่สิบมันยังไม่คืนกูนี่หว่า
มาขอกูยี่สิบเหรอ ใช่แล้ว กูไม่มีให้มึงหรอก งั้นกูไปละ เฮ้ยหยุดก่อน
เอ๋
เออคือ ขอตังค์เพิ่ม
เออ นี่เก่ากูล่ะ
หอยเสร็จ
รถไฟสายแปดนี่สนุกจริงๆเลยนะ
เขามีแต่รถเมล์ไอชิบหาย